สวัสดีค่ะ อยู่กับฮักสุขภาพ channel
ใกล้กัน
วันนี้จะพามาดูไม้มงคลหน้าบ้าน นะคะ อันนี้คืออย่างแรกนะ ไม้มงคลหน้าบ้าน
ลูก
อ่า เราจะไปดูต้นต่อไปนะคะ นี่ใบใหญ่มาก ต้นที่สองจะเป็น ฤาษีผสมนะคะ วันนี้ชุ่มฉ่ำไปด้วย ฝน ฤาษีผสม สีสวยมากเป็นสีออก น้ำตาลน้ำตาลแดงเข้มนะ ฤาษีผสม อ่า มาต่อไปจะเป็นบอนสีบ้างบอนสี จะมีจุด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 หลายสีเหมือนกันนะบอนสีนะ อ่า มาที่ต้นต่อไปนะคะ เศรษฐีเรือนใน อ่า ต่อ อันนี้จะเป็น อ่า ใบเล็กๆนะคะ ใบเล็กๆ ต่อไป มาดูอันนี้เลย
นี่คือว่า ไหนก็ทำให้มัน
และก็ สมุนไพรของเรา ว่านหางจระเข้ อ่า ไปต่อ
จริงๆจริงๆ
อันนี้เป็นว่านนกคุ้ม ได้ ต่อ อันนี้จะเป็นชั้นๆนะเพื่อนๆ เป็นชั้นๆ
ไหล มาตัว ขาที่นี่ขา
มาต่อ นี่เลย
มันต่อตรงนี้ขา
มา บอนสีต่อ สีสวย และนี่เลย ใบใหญ่มากอันนี้ นี่ ชุ่มฉ่ำไปด้วยน้ำฝนนะ วันนี้ฝนตกปรอยๆ เอาบรรยากาศ ไม้มงคลนะคะ สวนหย่อมหน้าบ้านมาให้เพื่อนๆดู ไป
มาปอแขน
อันนี้เป็นสวนค่ะ
ทั้งวัน
เยอะแยะเลย เยอะแยะเลยอันนี้กำลังขยายพันธุ์เพิ่ม อืมต้นต่อไป นี่เลย ต้นเหมือนต้นกล้วยเลยนะเนี่ย
ทีนี้ทีนี้ทำ
นี่กำลัง ปลูกขยายพันธุ์เพิ่ม
ทำแขนใหญ่
โอเค พามาดูดอกบานบุรี บานบุรีบานบุรี
แขนแขนใหญ่ มี
กำลัง จะออกดอกมาเพิ่มเนี่ยบานบุรี โอเค ปิดท้ายด้วยนะคะฝาก มะนาวนะมะนาว มีมะนาวด้วยนะเพื่อนๆหน้าบ้านนะคะ โอเค ฝาก ต้นมะนาวฝากกดไลค์กดติดตามช่องฮักสุขภาพ channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ